พูดถึงรูปเกมวันนี้พูดถึงรูปเกมวันนี้หน่อยครับ
About this game today.
Like that. Uh, okay, upset, upset about the result. Upset because we we give them first half forty-five minutes, we not play. We start to play second half.
คือเหมือนของเราแบบ เพิ่งปล่อยให้เขาเล่นนะครับ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกก็ปล่อยให้เขาเล่นจนเสียประตูแล้วก็เพิ่งจะมาตื่นตัวตอนในครึ่งหลังนี่เองครับ
But okay, second half was, was positive. We create some chance, we, we scored two goals, but unlucky we cannot come back and draw the game.
คือครึ่งหลังก็ก็ก็ดีขึ้นนะครับ เกมกลับมาเป็นของเรานะครับ มีโอกาสสร้างโอกาสทำประตูหลายครั้ง แล้วก็สามารถทำประตูกลับมาได้สองประตู แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะตีเสมอได้ครับ
กับในจังหวะในเกมซึ่งยอมรับว่าโอเคแหละมันมีจังหวะที่ว่าทีมได้โอกาสหลายครั้ง ตรงนี้นี่จะมีการปรับปรุงแก้ไขในเกมหน้ายังไงบ้างครับ
ยังไงนะครับ ขออีกทีคำถาม
อ่าพูดถึงว่าในเกมก็มีจังหวะที่ว่าทีมมีโอกาสได้ทำประตูแล้วก็ ตรงนี้หลายครั้งตรงนี้จะมีการปรับปรุงในเกมหน้ายังไงบ้างครับ
Uh, what we have many chance but not score. Also in game for next game.
We, yeah.
Yes, we have many chance.
We need to continue work. We need, we need to continue work and try to to fix the last the last part of the game, but the finishing. We yes, we create many chances, but we cannot score more goals. We need to score more goals. But okay, we will work in the week and we will try to fix this problem.
ก็ก็ต้องกลับไปทำงานให้ให้หนักกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ซ้อมการจบสกอร์จังหวะจบสกอร์นะครับทำงานให้หนักขึ้นนะครับ กลับไปเน้นเรื่องการพาสการส่งจังหวะสุดท้ายแล้วก็การจบสกอร์ครับ
กับเกมหน้าครับ ยังไงบ้างครับ มองไงบ้างครับ
About next game.
Next game, home, home game, we need to have three points. So we need to to fix what was wrong today and hundred percent uh, fighting to try to win home game.
ก็กลับไปในบ้านนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องไปหาข้อบกพร่องของเกมในวันนี้นะครับ เพื่อไปแก้ไขแล้วก็ต้องเอาสามแต้มให้ได้ครับในบ้าน
ฝากถึงแฟนบอลครับ
For แฟนคลับ
I say thank you for fan club. Thank you very much to come here and support us. And sorry for the result, but okay, second, first half better to not talk. But second half we congratulate the players because they tried the best and they give the maximum. So thank you the fan club. Thank you very much for support us, and I hope next game at home they come a lot of them.
ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับเลยนะครับ ว่าที่ตามมาเชียร์ในวันนี้นะครับ อย่างเกมแรกก็ไม่ต้องพูดถึงไปเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าส่วนในครึ่งครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรกไม่ต้องพูดถึงครึ่งหลังก็ก็ได้ประตูกลับมาแล้วก็สามารถ ทำลูกเกมกลับมาได้ก็ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ตามมาสนับสนุนแล้วก็ตามมาเชียร์นะครับ แล้วก็หวังว่าในบ้านจะมีแฟนคลับตามไปเชียร์มากขึ้นเหมือนเดิมนะครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ Thank you so much.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ.